สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึงรางวัล จากกิจกรรมปาร์ตี้ฝูงมด นะครับ นี่ไอรางวัลเลเวล 5 นี่ สำหรับสายฟรี นะครับ อ่ะว่าแล้วก็ ส่งก่อน <laughs> เดี๋ยวลืม ปิ้งแล้ววิธีเล่นมีคลิปสอนนะครับ ให้พิมพ์ว่า The Ant แล้วก็ปาร์ตี้ฝูงมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคลิปของผมขึ้นมานะครับจะแนะนำวิธีเล่นปาร์ตี้ฝูงมดนะครับว่าต้องเล่นยังไง นะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับรายละเอียดมันเยอะวิธีหา คะแนน นะครับ นะนี่หาอะไรบ้างอะไรควรซื้อไม่ควรซื้อ นะครับก็ไปตีปูยังไง นะครับนี่กุ้งนี่ไม่ต้องซื้ออะไรเงี้ยนะครับ อ้าวหลุด <laughs> กดเยอะไปหน่อย ที่จะมาคุยคลิปนี้เนี่ย จะเจาะเฉพาะ มด ที่ คุณเลือกได้ แม้จะเป็นสายฟรีก็ตามเพราะผมสายฟรี นะครับ ถ้าคุณสายเติมเนี่ยคุณอาจจะเลือกได้ครบเลย คุณอาจจะเลือกได้ครบเลยนะครับ ผมสายเติมผมก็เลือกได้ทีละ50ชิ้น <laughs> ต้อง200ชิ้นใช่ไหมถึงจะรวมเป็น1ตัว นะครับก็ เท่าไหร่อ่ะ4ครั้ง นะ5 4 20 4ครั้ง ไอกิจกรรมนี้มัน3เดือนมาครั้งก็ปีหนึ่งพอดี <laughs> เฮ้ย มาดูกันครับ คือมดที่มันเอามาให้เป็น ชิ้นส่วนแรกเนี่ยมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างตอนรอบนี้มันจะมีมดกำมะหยี่ มดแมงมุมสีเหลืองมดสีบรอนซ์มดผี แล้วก็มดตะนอยอกส้ม เดี๋ยวผมจะแยกคลิปเลยนะ จะแยกคลิปเป็นมดละตัว นะครับมาดู skill มด กันแล้วเพื่อนๆตัดสินใจเองว่าจะแลกตัวไหน นะครับ ส่วนตัวคือ มันก็ควรแลกทุกตัวแหละ <laughs> นะครับเพื่อเอาเหรียญตรานะครับแล้วก็เอามดมาใช้ในเขาวงกต นะครับ นะอย่างผมเนี่ยผมมี แมงมุมเหลืองแล้วใช่ไหมผมมีบรอนแล้วนะครับแต่มีแค่ ตัวเดียวนะยังไม่ได้สะสมชิ้นส่วนสำหรับอัพดาวนะครับ มันก็มามีมดอื่นเพิ่มเข้ามาอีก <laughs> ว้าย นะอ้าวเดี๋ยวไปดูไล่ตั้งแต่บนลงล่างเลยก็ได้นะครับอันนี้มาใหม่ ตอนนอยอกส้มมาใหม่นะครับนี่ไงบอกว่าสะสม5อะไรนะ200ชิ้นส่วนถึงจะได้1ตัวนะครับมาสังเคราะห์นะครับ นะเดี๋ยวมาดูกันครับตะนอยอกส้มเป็นมดอะไรยังไงดูตรงนี้ดูไม่ได้นะครับ ต้องไปดูที่ นี่ ตะนอยอกส้มนะครับผมยังไม่มีนะครับมันจะอยู่ด้านล่างเป็นมดสายต่อสู้ มันเคยเป็นมด เติม นะครับ แล้วทำไมมันถึงมาแจกฟรีเพราะมันมีมดเติมตัวอื่นมาแทนไง <laughs> ก็ไอตัวนี้ก็เลยกลายเป็นมดฟรีไป ให้สายเติมเขาแบบเอ๊ะ เดี๋ยวสายฟรีจะมีเหมือนกู กูก็เติมหนีเอาตัวใหม่ๆมาดีกว่า นะครับนี่ตอนออกส้มมาตัวนี้เลยตัวนี้เลยเป็นมดยิงระยะไกลนะครับก็คืออยู่ได้ทั้งแถวหน้าแถวกลางแถวหลังแต่จะเหมาะสำหรับการอยู่แถวหลัง นะครับระยะไกลมดยิง นะครับมด3เหล่าทัพรู้อยู่แล้วนะมันต้องนำมดทหารที่เป็นมดยิงมาดู skill ครับ skill ที่2มีผลเมื่อพกแน่นอนนะครับดูตรงนี้ดีกว่าสุ่ม1ทีมศัตรูในระยะมีผลช่วงระยะมีผล5ก็คืออยู่แถวหลังสุดก็ยังโจมตีแถวหลังสุดของศัตรูได้ นะครับ โอกาส 100% ครับ อันนี้คือ โดนแน่ๆครับ โผล่มาก็ 100% แล้วอ่ะ มันถึงบอกว่ามันเป็นมดยิงที่แบบ นิยมใช้กันอยู่ยุคหนึ่งเลย ปัจจุบันก็ยังนิยมอยู่นะครับก็อยู่ในทัพรองทัพ2ทัพ3ว่ากันไปนะครับ ให้กับขบวนเล็ก1ขบวนแบบสุ่มนะครับความเสียหาย105นะครับถ้าคุณอัพเลเวลจนถึงเลเวล10จะเสียหายถึง150และถ้าเป็นเลเวล20จะเสียหายถึง 200% นะครับ และยังมีโอกาสอีก 30% ที่จะเบิ้ล คือตบแน่ๆ1ครั้ง นะครับ และยังมีอีก 30% ที่จะได้ตบอีก1ครั้ง แจ๋วป่ะ ซึ่ง skill คือพลัง2เท่า อันนี้ถึงบอกตึง คือโดนแน่นอนแต่ว่ามันก็จะเบาหน่อย เปอร์เซ็นต์สูงไอ้พลังโจมตีก็จะต่ำลงมานิดหน่อยนะครับนิดหน่อยแต่โดนแน่ๆไง ต่อไปครับ skill ที่5นะครับสุ่ม2ทีมศัตรูในระยะมีผลนะครับ2ทีมนะเมื่อกี้1ทีม รอบที่2 4 6โอกาส 61% ที่จะสร้างความเสียหาย310เห็นไหม โอกาสน้อยความเสียหายจะสูงนะครับและที่สำคัญคือไม่ได้ออกทุกรอบออกเฉพาะรอบที่2 4 6การต่อสู้มีทั้งหมด8รอบนะครับถ้ายังไม่รู้ผลแพ้ชนะจะสู้กันถึง8รอบ มันจะออก skill แค่รอบที่2 4 6นะครับแต่ออกแรงถึง 310% โดยที่ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ ถ้าคุณอัพ ถึงเลเวล10นะครับ คุณจะเพิ่มโอกาสเป็น 70% และพลังความเสียหาย 400% เพิ่มโอกาสและเพิ่มพลังโจมตีที่เลเวล10นะ เลเวล20เพิ่มโอกาสเป็น 80% ความเสียหาย 400 ให้กับ2ทัพนะครับ ศัตรูนะครับ แต่ออกแค่รอบที่2 4 6นะ โอกาสสูง สูงสูงมากเลย แล้วก็พลังโจมตีแรงมากด้วยนี่คือมดตึงๆสำหรับสายยิงนะครับต่อไป skill ที่8ครับ ตีบวกความถี่สูงเนี่ยชื่อซะขบวนเล็กที่มดพิเศษอยู่อันนี้ buff ขบวนตัวเองนะครับ ในการต่อสู้ขบวนเล็กที่มดพิเศษอยู่สร้างความเสียหายจาก skill เพิ่มเติม 26% แน่ หลังจากปล่อย skill การต่อสู้เพิ่มการโจมตีด้วย skill ของตัวเองอีก 20.5% เอฟเฟกต์สามารถซ้อนได้ไม่จำกัดจนจบการต่อสู้ ก็ซ้อนได้ 8 ครั้งอะเพราะว่าสู้ได้ทั้งหมด 8 รอบอะ <laughs> อันนี้คือเพิ่มให้กับมดทหาร นะครับเพิ่มพลังโจมตีพลังความเสียหายนี่ เพิ่มสองอย่างเลย นะครับถือเป็นมดตึงๆสำหรับ มดยิง โอเคนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเป็นมด ผี นะครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ